เย้ สวัสดีจ้า วันนี้เราก็มาอยู่ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้าเดี๋ยวดูว่าสกอยจะเอาคันไหนไป
สองพันยี่สิบห้า จริงเหรอ
<laughs> อ้าวไปดูกัน นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ Lambretta กับสกอยครับ นี่สกอยขึ้นไปขี่แล้ว ดูดิ เฮ้ย ทำไมมันเหมาะอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยเหมาะอ่ะ โอ้ย ใช่ ราศีจับเลยอ่ะ ดูดิ ฮะ <laughs> เฮ้ย
สีไหนสวย
สีนี้ก็สวย สีนี้ก็สวย
ดำ
โอ้ ใช้ได้อ่ะ ใช้ได้อ่ะ อืม หน้าจอสีด้วยนะ ลองลองดิ
เองต้องมาดูเปิดยังไง
กด นี่ นี่ดูหน้าจอ โอ้โห
โอ้โหดิจิตอลเลย เอ๊ะ
หรูหรามาเห่า
คุยน้ำได้ไหมเนี่ย
ได้ นี่ มีไฟ daylight ด้วย โอ้ ยังรอ
โหมดอะโหมดอะไรอะ
ฮะ
มีโหมดอะไรด้วย
มีเยอะเลยโหมด มันกดได้ กดทิป กดอะไรได้ มีกดดูทิป มีนาฬิกาใช่
มีแค่นี้
โอ้โห มีวัดรอบด้วย มีแค่นี้แหละ ก็สวยแล้วแต่เขาเรียกเขาบอกแล้วหน้าจอมันจะปรับสีได้อีก
เซตสี่เหรอ
อืม
เซตยังไง
ไม่ต้องเซ็ตหรอก ซื้อก่อนแล้วค่อยไปเซ็ต <laughs> เออ คันไม่ใหญ่มากอะ ครับ ที่วางเท้า โอ้โห มีเคสหน้าด้วย
อืม
มีลูกกุญแจด้วย นี่คีย์เลสด้วย นัว ไงวะ โอ้ย นี่เปิดเบาะ มีถังน้ำมัน อืม เปิดเบาะไปแล้วอ่ะ โอ
เสียงอะไร
้ โอ้ย มันก็ใหญ่อยู่นะ เก็บหมวกกันน็อกเพื่อเปิดได้นะ
หมวกหนึ่งใบ
เออ ถอดได้ด้วย ยกดิ
เองนี่
เอ อ ถอดได้ด้วย อืม เซอร์วิสง่าย ไม่เสียชุดสีด้วย อืม แจ๋วเลยอ่ะ เอ้ย นี่ ไฟท้าย แอล อี ดี ด้วย นี่ โอ้ ขอบสิบสองด้วย มีดิสเบรกหลังด้วย ท่อเข้าน้ำมันเป็นท่อเลส มีหม้อน้ำด้วย โอ้ ไฟ แอล อี ดี หมดเลยเนาะ ดูพักเท้า อืม แล้วก็ที่แขวนแกง อ๋อ มันแบบสปริงหนีบได้ อืม มีดิสเบรกหน้า เอ บี เอส ทั้งหน้าทั้งหลังเลย โอเค โช้คคู่ เอ๊ะ ลองคล่อมสีขาวดิ เป็นยังไงบ้าง เหมาะไหม เฮ้ย ก็ดูสปอร์ตขึ้นนะ
เอาไปลงน้ำแบบ ไง
เฮ้ย
อันไหนเข้มกว่ากัน
อันนี้ดูสว่าง แต่น่าจะดูแบบ ความเท่ มันออกเทาๆ ดูดิ เห็นไหมมันปรับได้หน้าจออ่ะ
กดค้างไว้ด้วย
แต่อย่าอย่าเออ น่าจะกดค้าง อืม ไหนลองกำเบรกดิ นี่ อีกที กำเบรก เฮ้ย ไหนดูไฟเลี้ยวดิ เฮ้ย โห แอล อี ดี หมดเลยอ่ะ
ไฟฉุกเฉินไหมไฟฉุกเฉิน
ฉุกเฉินดิ มา เออ สวยดีว่ะ
เอามันมีปิดไอ้นี่ได้ด้วย
เออ นี่ก็ไปใส่แหลก ท้ายได้ สวยเลย
แบบยโส
ทำไมมันเหมาะเงี้ย นี่ นี่ มีไทเอกับไทซี เออ กุญแจคีเลสด้วย เป็นไง
โอ
ดูกุญ้แจ
น่ารักเชียว
มีการขโมยด้วย เหมือนมังกี้เลย มีการขโมย แจ๋วเลยอ่ะ ไว้ของได้ ชาร์จแบตได้ เออ สีดำก็ดู ขาวดำมันจะตัดกันไง ดูดู นี่ครับ สเปค J200 นะ สี่จังหวะ สี่วาล์วด้วย เป็นไงล่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้า ซีซี สิบหกจุดแปด แรงม้า อืม ยางก็ขอบสิบสองครับ ยางหน้า ร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ยางหลัง ร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ เขาบอกว่าจองภายในงาน เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย นี่มาดูสีดำกับสีโครเมียมนะ กระจกโครเมียมนี่ก็สีบอลโครมโครมก็สวยอยู่ อืม มันดูมีสีสัน เขาเรียกอะไร โทนสว่างตัด แต่แม็กสวยนะ แม็กสวยเลย แคร้งจะเป็นสีบอล ส่วนตัวนี้แคร้งจะเป็นสีดำ อืม นี่ก็จะแบบว่าดุๆไปเลย เออ ดุๆไปเลยสีนี้ แผ่นเพลท Lambretta J200 นี่ครับ สีนี้ก็ Cocoa Brown นะ สีน้ำตาล ออกช็อกโกแลตเนาะ สวยไหม สีโกโก้ อืมนุ่งกับสีเทาที่เราดูเมื่อกี้ ตอนนี้เราอยู่ในบูธคับเฮาส์นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น Dax เรามีแล้ว เรามี Dax แล้ว เรามี Monkey แล้ว เออ แต่ขาด ซี ที นะ ไม่ลองเหรอ
เอาไหมล่ะ
เองไม่ลอง ซี ที เหรอ เนี่ย ซี ที นะ เอ้ยแต่สีนี้สวยกว่า เนี่ยนั่ง ซี ที ขาตั้งคู่ เออ
ได้ไหม ได้เลยส่งได้
<laughs> ส่งได้ เออ ลุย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  เออ โอ้ คลาสสิกมากอ่ะ
พอดีมากเลยอ่ะ
เออ เก็บของอะไรไม่ได้เลย เออ เข้าท่า ดูเป็นผู้ดียังไงไม่รู้ เออ เออ ทรงมันแบบคลาสสิกอะนะ
มันคือคีเลตหมดแล้วเหรอ
ดูหน้าจอเรือนใหม่ ใช่มีคีย์เลนหมดแล้ว รถเฉพาะ C นะ
โคตรสปอร์ต
Forza ถ้ามันมาก่อน เอ็กซ์ เอ ดี วี อาจจะโดนใช่ไหม โอ้ย ดูหน้าจอดิ อืม
อืมบอกเหมือนไอ้แค่ดีเลย
ใช่ พื้นฐานใกล้ๆกัน
คือหน้าเป็น Forza แต่ข้างหลัง
ใช่ เขาบอกพื้นฐานเดียวกันไม่เหรอ โอ้ยเท่ว่ะ
ไปคล่องไหม
มาขาย เอ็กซ์ เอ ดี วี ให้ออกอันนี้อีกที
โหยหน้าแบบ
สปอร์ตมากอะ
หน้าใหญ่มาก
สวยอะนะเนี่ย ก็รอ รอหน้าก็ขอบ สิบเจ็ด อยู่แล้ว สี่แสนสองหมื่นห้าพัน
โหสปอร์ตมาก
แฮนด์คอนโซลของ Forza เจ็ดห้าศูนย์ ครับ อืม เหมาะมือ สวยเลยอ่ะ อืม มุมมอง โอเค ถังน้ำมันเหมือนเดิมครับ อยู่ตรงนี้ ถังน้ำมัน
ทีอ่าใครมีรูปอยู่ในมือถือค่ะบูธรูปเอ่อบูธรูปยามาฮ่านะคะ
เอ้ย จะเป็นสายซิ่ง
มีไหมคะมีไหมคะ
แอร์ล็อกแอร์ล็อก
เซลฟี่ได้เลยของคุณค่ะเพียงแค่ไปทำแบบสอบถามนะคะจุดทำกิจกรรมค่ะจะอยู่ด้านขวามือ
อืมไฟหน้า สวยเลยอะไฟหน้า ตัวนี้แอร์ล็อกมีดิสหลังแล้วนี่
โอ้ยังไม่ถูก choice ตอนนี้เหลือสามข้อแล้วค่ะด้านนี้มีใครทราบไหมคะมีใครทราบไหม
ดิสหลัง อ๋อ สวยเลย
มีใครทราบไหมคะ
แพง
อ่ะให้สิทธิ์อ่ะด้านนี้ค่ะ ให้สิทธิ์ยกมือด้านนี้
หน้าจอ
ข้อ B นะคะ เอ็ม ที Series ถูกต้องนะคะ สุดยอดเลย เดี๋ยวไปรับรางวัลทางด้านนู้นได้เลยนะคะ
สีนี้สวยนะ Aerox มี วี วี ด้วยวาล์ว
และนี่ก็คือแฟนพันธุ์แท้ YAMAHA ท่านสุดท้ายของเราในรอบนี้ค่ะแต่สำหรับคุณลูกค้านะคะที่อยากได้ของรางวัลค่ะไปได้เลยนะคะเรามีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะกับ
มี เอบี เอสด้วย มีหม้อน้ำด้วยนะ คันนี้มีหม้อน้ำ อยู่นี่หม้อน้ำ
With Your Style มากันแล้วนะคะเดี๋ยวมาจะเจอกันใหม่ในรอบหน้าพร้อมกับกิจกรรมดีๆค่ะสำหรับรอบนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
อันนี้ T-Max นะครับ ดูดิ โช้คทอง ข้างหน้า อืม T-Max หน้าจอใหญ่มาก อืม
ดูซิ่งจัง
สปอร์ตขึ้น T-Max อืม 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 ไฟท้าย เป็นสายพานเนาะ T-Max ยังเป็นสายพานอยู่ สายพาน อืม ชอบแฮนด์มากเลยอะแฮนด์บาร์ ครั้งแรกของสกอยคอมคอม Zontes สามหกแปด เค ป่ะเนี่ย เป็นไง อลังการใช่ไหม เฮ้ย สวยว่ะ โอ้โหคันเบ้อเร่อ
มันมาแล้วแต่มันเตี้ยมาก
อุ้ยดูจอดิ อื้อหือ อื้อหือมีที่ชาร์จแบตด้วย
ชอบ
ใช่ไหม ช่องชาร์จ เฮ้ย ไอ เอ ท้ายเดียว
มาไว้ข้างหน้าเลย
อืมโห เยอะไปหมด <laughs> ออปชั่นไง นี่ดูไฟท้าย อืม เก่งเปิดไฟฉุกเฉินนี่ เอ๊เดี๋ยวขอดูข้างหน้าดิ ว้าเอสวยมาก อืม ดิสหน้า เอ บี เอส Upside Down ด้วย สี่ pot ด้วยครับ เบรกเบรกสี่ pot เอาเรื่อง มีกล้องด้วยนี่ นี่มีกล้องหน้าด้วยครับ แจ๋วเลยอ่ะ บันทึกเหตุการณ์ได้สบาย โห ดูข้างนี้ดิ ว้า
เยอะมากจนไม่รู้ว่าจะใช้ปุ่มไหนอะ
ปุ่มเยอะนะ ใช้ปุ่มไหนดี
เอออะไรอะ
โอ้คำคำก็ไม่รู้แล้วนะโอ้ดูดิ
อะไรอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ๋อมันไม่มีปุ่มไม่มีบิดอะไรตรงนี้เลยปูเอ
อ่าปุ่มแยกใช่ไหมอ่า
เปิดถังน้ำมัน เนี่ยเปิดถังน้ำมันละ
ไหนอีกทีดิ
นี่
นั่นนะ
นี่ ไม่ต้องบิดอะไรเลย
อ๋อ
โอ้ ซีดก็กดนี่
ดีเลย
ซีดก็กดเปิด
อ๋อเฮ้ย โอ้โห โอ้ก็ใหญ่อยู่นะ
สองเหรอ
น่าจะ เตี้ยน่าจะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบเฮ้ยก็ได้อยู่นะเพราะมัน
ใช่ไงมันอันนี้มัน
เว้าข้างบน อ๋อ อืม
แสนเจ็ด
สักคันไป นี่เราคอม Zontes ดูครับ สามหกแปด เค โอ้ดูหน้าจอคอนโซลดิ โอ้โหพรีเมียมมากๆ โอ้ นี่คอม สามหกแปด จี เฮ้ย สีนี้มันสวยนะ ว้า
มันเหมือนเข้าคอร์สอะไร
ซื้อไปขี่คู่กับ เอ็กซ์ เอ ดี วี มา เออสวยสวยสวย เออสวยดีสวยดีสวยดี คันนี้มันเบากว่า เอ็กซ์ เอ ดี วี นะขับได้สบายเลยตัวเอง นี่ครับสปอตไลท์ อ๋อมีสปอตไลท์มาด้วย แล้วก็จานใหญ่นะ นี่เบรกสี่ขอบด้วย upside down โคตรหรูอะ ออปชั่นสวยเลย โอ้นี่คือแฮนด์และคอนโซลของ สามหกแปด จี นะ ดูแบบว่า ดูมือจับ แฮนด์แบบ กันลื่นด้วยนะโหหน้าจอใหญ่มาก ที่ชอบคือมีที่เหยียบแบบ ก็ได้ไงจะเอนดูโรหน่อยนะเวลายืนอย่างเงี้ย จะแบบองศาเหมาะมากเลย สวยเลยสวยเลยครับ ไป เดี๋ยวไปขี่คู่กับ เอ็กซ์ เอ ดี วี นี่ สามหกแปด ดี เฮ้ย แต่เครื่องใหญ่นะสามร้อยเลยนะ โอ้คันมันเล็กกระทัดรัดจริง เฮ้ยสวยสวย ชิวแต่งได้ เออคันเล็กกระทัดรัดแต่แรงมากนะ ขี่ไปเลยร้อยห้าสิบ โอ้ย หน้าจอ ที เอฟ ที สีสันสวยงาม ดูดิ ปุ่มยานอวกาศ
โอ้โห
โอ้โห
กูจำไม่ได้อ่ะ
ใช้ไม่หมด นี่ ไฟท้ายยังสวย ทรงท่ออย่าง ทรงท่อเหมือน สามหกแปด จี อีกสีหนึ่งนะครับ โอ้สีด้าน อันนี้สี matte ด้าน ไฟ daylight อย่างสวยอะ โคตรเฉี่ยว อืม โหนี่ครับ feeling ของแฮนด์คอนโซลของ สามหกแปด ดี นะ เล็กมาก ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนบิสกูตคลาสร้อยห้าสิบอะนะ แต่ตัวนี้ สามร้อยหกสิบแปด ซีซี คือแบบ คันเล็ก เครื่องใหญ่แรงแน่นอน อันนี้เหมาะเลย ดูปุ่มแบบ เยอะมาก ปุ่มเยอะ พวกงานกระจกคือ detail ดีอยู่ แจ๋วเลย เอ้คันนี้ครับ Zontes F เจ็ดศูนย์สาม Enduro หู ร้อยยี่สิบเอ็ดวะเนี่ย ใช่ ร้อยยี่สิบเอ็ด นิ้ว อืม ร้อยยี่สิบเอ็ด นิ้ว สี่ pot สองข้างเป็นแปด pot หน้า สุดจัดอ่ะ นี่อุ้ยจานหลังอย่างใหญ่อ่ะเบลเลอร์เลย นี่ถังน้ำมัน หน้าจอ อืม ปั๊มลอยด้วย แจ๋วเลย นี่ครับ Super Adventure มีสปอตไลท์ด้วย อ๋อ มี crash bar หน้าอย่างแบบ Transformer โอ้ เอาเรื่อง
ของแต่งใช่ไหม
มาเลย ใช่ สปอตไลท์กับ crash bar มาเลย rack ข้างด้วยเหมือนจะมาเลยเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่ส่วนมาก ไอเนี้ยมาแน่ crash bar กับสปอตไลท์นี่บางคนแบบยืดหยุ่นได้แบบ เวลาลุยมันจะแบบลดอาการแตกหัก อืมโช้ค upside down
หม้อน้ำ
อ่าอุ้ยมีการ์ดหม้อน้ำมาให้เลย แล้วแข้งการ์ดแข้งเครื่องล่าง
แล้วอีกไม่มีให้เหรอ
มีรุ่นใหญ่ๆจะมีแต่การ์ดหม้อน้ำต้องไปใส่เองไงที่การ์ดแฮนด์ด้วย เออ เป็นแบบว่าอย่างนี้เลยวิ่งเป็น อ่า อะไร sequential อ่ะ วิ่ง เออ
เบรกน้ำมันเบรกแต่งเบรกแต่ง
อ่า ปั๊มลอย ชุดนี้ท่อยกสูงแล้วมี rack ข้าง อ๋อ นี่สแตนเลสนะเนี่ย สวยสวยสวย ดูไฟท้ายครับ ไฟท้าย อันนี้ก็จะอยู่ตรงที่ส่องป้ายทะเบียนมีกล้องด้วยนะ มีกล้องหลังด้วยกล้องหน้าด้วย อืม ใช่ อ่า โช้คเดียว ใช่ ทรงนี้จะโช้คเดียวหมด อ๋อมีนี่ Quick Shifter
อะไร
Quick Shifter ไงแบบว่าไม่ต้องกำคลัตช์ได้ เออ ช่วยลดอาการกระตุกได้ครับขับเคลื่อนด้วยโซ่นะ เต็มระบบเลย จานหลังใหญ่ๆไปเลยอ่ะ จานหลังใหญ่ๆแบบว่าดึงดีจังเลย โคตรเท่อะ แฮนด์บาร์คอนโซลหน้าของ เจ็ดศูนย์สาม นะ เอฟ เจ็ดศูนย์สาม ดู โอ้โห ดูโหมด สุดจัด หน้าจอสีเนาะ คันนี้คลัตช์มือนะ คลัตช์มือ คันใหญ่อย่างนี้น่าจะเป็น slipper clutch ละเข้าง่าย ก็แฮนด์บาร์ก็โอเค เข้าท่าเข้าท่า จอสี เอฟ ที สวยงาม อืม มีถังน้ำมันอยู่ตรงนี้
Feeling เป็นไง feeling
feeling แบบ อ๋อ เปิดได้เลยเหรอ ถังน้ำมัน อ๋อ feeling ดีนะ วันนี้ก็มาดูก็รถน่าขับหลายคันเลย โอเค
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก วันนี้ตรงกับวันหยุดด้วย ไป เดี๋ยวค่อยมาดูอีกงานหน้าแล้วกัน
กลับแล้ว
ว่าจะเอาคันไหน ไป